ไม่ทำอะไรเลยจ้ะหลวงพ่อ
เป็นบาปเป็นกรรม เป็นเวร ตูดแต่หลังบ้าน พอนี่ตูดเป็นบาปเป็นเวรเวลาห้องไม่เหลือก เอ้เหนื่อยคนที่ตูดเวรกรรมเวลาห้องไม่เหลือกไม่ได้
วันนี้หนูจะมาที่นี่ก็เลยเอาดอกไม้มาถวายหลุมศพพ่อทุกวันพระจ้ะหลวงพ่อ
ก็ดีลูกความกตัญญูนะ
ค่ะ
น่าสงสารเว้ย พ่อ พ่อ จอยเอาลูกไปไหม เอาลูกไปไหม เอาแม่เลี้ยงคนด้วย แม่ปั้นปลากันเร็วไม่ใจวีแดงเตี้ย เกรงใจเจ้าน้องมั่งนะว่า เจ้าน้องยืนอยู่นี่ แหมรำการ
วันนี้น้องจะเดินทางเดี๋ยวนี้จ้ะ เอ่อพี่พี่ชาม
ครับ นอนไปไหนไม่ทราบ
น้องจะพาดอกไม้ไปถวายหลุมศพพ่อ
เฮ้ยพอนี้ปีพาดอกไม้ไปไหว้ลุงสมปองกัน กูไปตายโอ่งตี มาตะไหว้แล้วกูละมากับกูตำได้ตายต่อเดียวแล้วกว้างต่อเดียวได้ไหว้กันต่อเดียว
ไปเป็นเพื่อนน้องหน่อยนะ
น้องไปพลางได้ปีตาม
ค่ะ เออท่านอาจารย์ค่ะหนูกราบนมัสการลาจ้ะ
เออไปลูกไปไป
อุ้ย ใครเดินมาชนฉันทำไม ซุ่มซ่ามไม่ดูตามาตาเรือเลยทำไม
ขอโทษครับคุณผมไม่เห็นจริง
บ้าจริงๆเลย
ๆใครมาที่นี่ ก็อยู่ มาตาเด้ซาลาเด้ โอ้ยท่านอาจารย์ใครอยู่บ้างที่วัดนี้มามา นมัสการครับหลวงพ่อเออเจริญพรโยมเจอได้มาแต่ไหน โยมเป็นไหนมาแต่ก้อย อะไรควรแล้วอาจารย์นี่ โยมเป็นก้อยมาแต่ไหนลูก ผมชื่อนายกฤษเดินทางเอ่อหางานทำครับวันนี้ลำบากมากอาจารย์ขอมาพึ่งพักที่นี่ก่อนได้ไหมสักคืนพรุ่งนี้จะเดินทางต่อมากี่คนมาสามคนครับอ่าได้ไม่ปลื้มปักแต่วัดวัดเป็นข้องรวดรวมเคยปักก็ได้ เรียกเมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นใครครับท่านอาจารย์ผมเดินไปชนเธอเธอร้องโวยวายใหญ่เลยมันมากโกรธไหม ที่ดาวเรื่องลูกเศร้าใหญ่เตือนโยกลางวัดนี้เธอไม่ต้องกลัวใจไม่มีปัญหาครับขอบคุณมากหลวงพ่อเออ ข้าเธอพักที่นี่สักคืนครับผมมาสามคนจะขอพักที่นี่เออหานายโคมนายชามจัดตีให้พวกนี้พักผ่อน เดี๋ยวพอล่วงให้ไปจำวัด นะอายุกี่ปีแล้วยังจำไม่ได้วัดเอง จำวัดนั้นนอนเด้ อ๋อจำวัดนี่คือนอนเออนอนในวัดเขาเรียกจำวัด เนี่ยถ้านอนในน้ำจำน้ำเลือดแม่แม่ บ้า
จีบกลู่อย่ามันไล่มันแป้นตีโหลกอยู่ ไล่นี้ไม่ใช่ไล่เปล่าไว้ ใช่ขั้นกันไว้ ได้ไล่ตายอกจริงกับกูกว่าว่า เดี๋ยวจะตายแล้วดูก้าวตายมานบได้ได้ติดร่างกัน มาเพื่อกรีดก้าวตายอิดบอดอะไร อุบาท จะจีบกู้โยมกังกอก กังกอกในคำว่าแกเรือวินไม่มี
คมวะครับ เด็กวัยรุ่นหน้าวัดจำน้ำคมครับ เดี๋ยวมันไม่ใจเปิดเป็นมันทำเพื่อได้ได้ผมเปิดไรไง ก็มันบ้ากากากันเลย เออจะไปเปิดให้มันใจเอาเนี่ยเราเป็นลูกกันใจพรปามาไปกันนึ ทีนี้แกแม่ผมนอนแต่ผมไม่เปิดให้อันกลับเดี๋ยวถึงกว่าเปิดเสร็จแล้วนายจำกลับไปห้องผมนอนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวใจไม่กลับไปห้องเดี๋ยวแกพี่ได้แกลาวลง มันจัดระยำตั้งตรงคุณจันเลยเลย เฮ้เหนื่อย ถึงจูไม่บอกกับกูโรว่าจูแลนางเอกกันในกุฏ อาจารย์ไม่รู้ว่ากูไปยอบแล่อยู่ห้องคำเม็ดวัดแล้วนะทีเดียว รอย ไม่ใจกูไปยอบแล่สู้อ่าไม่ใจไปยอบแล่นั่งกูไปยอบแล่พฤติกรรมชั่วเร็วของโบสู้ว่าสู้ทำไรกัน ไอ้อาจารย์ลบป่าดอยเด็กมึงพิษนะไอ้เกลือกูนี่ไอ้ไป มาก็เปิดแล้ว รำคาญแม่เอ้ยแม่แล่งกันไม่รู้เรื่อง อย่าเตียวเล่ตีหลังนะนั่งเอกในกุฏนะพอก็ตั้งห้าม เล่ในบูธอืม ตุบได้ไตเตียวเหลือเรื่องของพระศาสนาก็แม่เตียวหลบรู้ จำไว้นะของปนันตากินอีเล่อยู่เลยกินอีเบลือเลยก็ไม่ต้องมาอยู่ในวัด เข้าใจไหมพอไม่ชอบรำคาญ เออบรรดาโบลูกติดนี่ไม่เข้าใจได้สักที อ๋อในขนาดสนทนา ไอ้วาสีกาข้ามาไหว้ อาจารย์ นมัสการเจ้าหลวงพ่อ อาจารย์เรื่นพรลูกดาวเรื่อง ในขณะสนทนาเดสีกาข้ามาไว้ พรวิไตไล่วัน นี่จอมควันขมุลมอง ดูแลแม่เหลือชีวิตเพียงลำพอง การวันน้องกราบหลวงตาจะเลอติดสะเลย
อาจารย์เจ้าคะ
ไปปลื้มมาเพื่อโยม
คือดาวเรืองจะเอาดอกไม้มาถวายหลุมศพพ่อเจ้าค่ะ
พอดีลูกก็ความกตัญญูกตเวทิตา คือเครื่องไม้ของคนดี
ค่ะ
เดี๋ยวตึงแม่เธอใบดีลูก
ค่ะ
หลังจากพ่อเธอเสียชีวิต พ่อก็สงสาร อ่าใหญ่เตือนลูกนะ
ค่ะ ตอนนี้ลำบากมากจะหลวงพ่อ
โอ้ เดี๋ยวตึงแม่เธอนี่ได้พ่อเอิ้นแล้วลูก อ่าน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  มันจะได้กัน กูตามในท่านาเตโบเรามันไปพงซาตอนไหนไอ้กูมือ ช่วยคนบ้านเดียวกันเลยว้า ปลาตันจะไม่
ตอนนี้แม่มีแฟนใหม่แล้วจะยาย
อ๋อนี่เติร์ดได้พอเลี้ยงเลยลูก
ค่ะ
ทำงานดีไหม
ไม่ ลูกต้องทำงานหาเงินทุกวัน ต้องไปหาผักมาขายลูกลำบากมากจะหลวงตา
แม่เอ้ยแม่ลำบากลูก
ติดเหล้างอมแงมเล่นแต่การพนัน
มีทาง ไม่แน่นะเว้ยเวลาติดไปกำลังมังคุดว่าถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ จะเดือดตาย อย่างมึงอะมึงเกลียดไรขายโตมึงไม่จบ ใช่มึงรู้จักนุ่นบวชไหมกันนุ่นบวชนุ่นตำบวชเจอ ไอ้โต้ชวนกูไปกินนุ่นบวชบ้านเขา มาว่าไปกินนุ่นบวชบ้านเราพอกูไปตึงปีได้กันแล้วใช่นุ่นอ้อวอนพระอยู่บนปลายมัน เห็นว่านุ่นบวช ไหนเห็นเวลาคนอ้อวอนอย่าคนบวช โอ้กันนั้นน้อยอันต้องอยากไปล่วงนุ่นนะ เปรต ที่กูไปบ้านมัน จังกูว่ามันนั่นเลี้ยงกบไว้ไปกินแกงกบพอกูไปถึงแห่ชูมาเร็วเกินหวาน กบกูไม่ใช่ที่ แกงกบอนุบาลขอน แกงไอ้ร้อยหลกเกียด หลกเกียดรู้แล้ว ที่กูไปบ้านมึงว่ามึงแกงกันเบ็ดให้กูกิน ใช่มึงไปแจ้แรง ตามจริงนอไม้ถึงมันแก่เนี่ย มันเป็นไม้ไปอย่างง ไอ้รอบกันนี่ตายรอบกันโขเปรตกูเครียด จริงแต่กูเครียดหนึ่ง มันจบกินแล้วย่าจกใหญ่เรื่อยพวกเปรตนี่ นี่เออ พอมันไปเล่ว่าจนพอใครพอไอ้โต ไปเล่ว่าจนหัวแตงกันเลือดออกป้าตุ้ยข้าไปรองเลือดหัวเยียบตายผ่อน กูถือว่าพอกูตายในการนับปฏิบัติหน้าที่ กูถือว่าหัวเป็นก้องจอบ ก้องจอบก้อยก้องจอบครอบครัวเรา จอบหัวเออถ้าน้องถ้าหัวกับนางงามให้กูเหลือกูยอมมาหัวหัว กูเอานางงามมาเนี่ยกูเอานางงามมาเนี่ย แต่ถ้าหัวกับนางงามยืนอยู่ตึงระเบิดลงตึม ก้าหัวกัดไปตั้งอยู่กลางก้านางงามกัดไปตั้งอยู่กลางสู้เอาก้าไหนกับบ้านนะ โอ้ก้าหัวอะไรเงี้ย โอ้โอ้ก้าหัวเนี่ย อืมก้าหัวโอ้แต่แม่มึง ใช่ไหมโอ้ก้านางงามอ่ะ เศษ พี่กันแลกเหลืองแดงกับปากเปียกแจ๊กแจ๊กปากเปียกแสดงว่าในบอกดิบเออ ให้ร้อยเหนียวหลามนะ แต่ถ้าได้เหนียวหลามมาถึงนายบอกสักเต่าแก่ง มาถึงตอดอุดให้ต้องบอก เสร็จแล้วปอก ยิบตั้งแต่ปากก็ลอกกันต่ำมุมกับบอกมันเทสิบห้าองศาวัก ลอกกันตั้งแกรกแต่เราจะต้องปอกตอกข้างปอกมีความหนา ใช่มีความหนาสักประมาณไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรใช่เพราะฉะนั้นเจียจะติดเปลือก ปอกแกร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 กเหลือแต่เหนียวแต่ดัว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 อยู่ ไม่ฮักไม่ฮัก คนทำไมชี้กันจริงไม่ฮัก เมียทำไมจดทะเบียนไม่ฮัก มันเนียนเหนียวล่ำนะ ทีนี้ก็เราเดินเข้าไปในลาดนัดเลย แล้วว่าปากชอบน้ำตาลก็อีกวางอยู่บ้าง แล้วพอปากชอบน้ำตาลก็อีกวางอยู่เราทำไอ้เหนียวล่ำดัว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 